เสียงอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาวันละ 9 ฎีกา เฉพาะกฎหมายอาญา คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1863 ถึง 1864/2564 แม้มีดที่จำเลยที่ 1 ใช้เป็นอาวุธฟันโจทก์ร่วมที่ 1 ค่อนข้างขนาดใหญ่ แต่จำเลยที่ 1 ฟันถูกโจทก์ร่วมที่ 1 ที่บริเวณแขนซ้าย มิได้ฟันถูกอวัยวะส่วนสำคัญของร่างกาย คงฟันไปตามที่โอกาสอำนวยและเหตุเกิดขึ้นเฉพาะหน้า โดยไม่ปรากฏว่าจำเลยที่ 1 กับโจทก์ร่วมที่ 1 มีสาเหตุอย่างใดถึงกับจะต้องเอาชีวิตกันมาก่อน อีกทั้งบาดแผลที่โจทก์ร่วมที่ 1 ได้รับมิใช่บาดแผลฉกรรจ์ แม้แขนซ้ายบาดแผลลึกถึงกระดูก กระดูกหัก เส้นเอ็นขาดหลายเส้น ก็น่าจะเป็นเพราะลักษณะทางกายภาพของแขน ที่มีเส้นเอ็นและกระดูกเป็นส่วนสำคัญ ไม่มีเนื้อมีหนังมากเช่นส่วนอื่น เมื่อถูกฟันก็ย่อมถูกเส้นเอ็นและกระดูกโดยง่าย กรณีมิใช่ฟันโดยแรงอันจะทำให้เห็นได้ว่าจำเลยที่ 1 มีเจตนาฆ่าโจทก์ร่วมที่ 1 ตามพฤติการแห่งคดียังฟังไม่ได้ว่าจำเลยที่ 1 กระทำไปโดยเจตนาฆ่าโจทก์ร่วม คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1823/2564 จำเลยทั้งสองแบ่งทรัพย์ที่ได้มาจากผู้เสียหายกันแล้ว โดยจำเลยที่ 1 เป็นผู้เอาบัตรเดบิตวีซ่าธนาคารของผู้เสียหายไป แม้จำเลยทั้งสองได้ร่วมกันชิงทรัพย์ดังกล่าวจากผู้เสียหาย แต่เมื่อจำเลยที่ 1 เป็นผู้เอาทรัพย์บัตรเดบิตวีซ่าธนาคารของผู้เสียหายไปแล้วนำไปใช้ เป็นการกระทำของจำเลยที่ 1 แต่เพียงผู้เดียว เป็นการกระทำความผิดอีกความผิดหนึ่งต่างกรรมต่างวาระ ถึงแม้จำเลยที่ 2 ทราบว่าจำเลยที่ 1 นำบัตรไปใช้ซื้อสินค้า เพราะจำเลยที่ 1 บอกจำเลยที่ 2 ให้หยุดรถเพื่อจำเลยที่ 1 จะไปลองใช้บัตร ก็เป็นเรื่องของจำเลยที่ 1 ที่แยกไปกระทำความผิดแต่เพียงผู้เดียว จำเลยที่ 2 ไม่ใช่ผู้ที่ร่วมกระทำความผิด ฐานใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 269/5 และมาตรา 269/7 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1689/2564 ผู้เสียหายที่ 2 รักษาตัวที่โรงพยาบาล 4 วัน และพักรักษาตัวที่บ้านอีก 2 วัน ผู้เสียหายที่ 2 ก็ออกไปขายส้มโอได้ แม้ผู้เสียหายที่ 2 ยกสิ่งของหนักไม่ได้ ต้องใช้เวลาประมาณ 1 เดือน เป็นเพียงการได้รับความสะดวกในการยกสิ่งของได้น้อยลง ไม่ใช่ไปขายส้มโอ ซึ่งเป็นการประกอบกรณียกิจตามปกติของผู้เสียหายที่ 2 ไม่ได้เสียเลย ไม่มีความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้เสียหาย จนเป็นเหตุให้ผู้เสียหายที่ 2 รับอันตรายสาหัส คงมีความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้เสียหายที่ 2 จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กาย คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1612/2564 ความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 328 ผู้กระทำต้องเผยแพร่ข้อความอันเป็นการหมิ่นประมาทออกไปยังสาธารณชนหรือประชาชนทั่วไป จำเลยส่งข้อความลงในแอปพลิเคชัน LINE ซึ่งมีลักษณะเป็นเพียงเจตนาการแจ้งหรือไขข่าวเฉพาะกลุ่มบุคคล ซึ่งอยู่ในกลุ่มไลน์เท่านั้น ยังไม่ถึงกับเป็นการกระจายข่าวไปสู่สาธารณชนหรือประชาชนทั่วไป การกระทำของจำเลยไม่เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 328 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1401/2564 จำเลยใช้ก้อนหินขว้างมาตกใส่บริเวณหลังคาด้านหน้าร้านของผู้เสียหายที่เป็นสังกะสีเกิดเสียงดัง เป็นเหตุให้ผู้เสียหายตกใจกลัว การกระทำของจำเลยเป็นความผิดฐานกระทำการใดๆ อันเป็นการรังแกข่มเหงคุกคามผู้เสียหายในที่สาธารณสถาน หรือต่อหน้าธารกำนัลตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 397 วรรค 2 ก้อนหินของกลางเป็นทรัพย์สินที่จำเลยได้ใช้ในการกระทำความผิดให้ริบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 33 อนุ 1 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 741/2563 จำเลยพูดข่มขู่ว่าจะฆ่าผู้เสียหายหากผู้เสียหายออกไปจากบ้านเกิดเหตุ มิใช่เพียงแต่ห้ามปรามมิให้ผู้เสียหายออกจากบ้าน การกระทำที่ถือว่าเป็นความผิดฐานหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังนั้น เป็นการกระทำด้วยประการใดๆ โดยไม่จำกัดวิธีการเพียงแต่ให้สำเร็จผลเป็นการหน่วงเหนี่ยวหรือกักขัง หรือให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย การกระทำของจำเลยจึงครบองค์ประกอบความผิดฐานหน่วงเหนี่ยวหรือกักขัง หรือกระทำการด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 310 วรรค 1 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1847/2563 จำเลยไม่ได้มีเจตนาที่จะสร้างภาพยนตร์ แต่จำเลยอ้างการสร้างภาพยนตร์เพื่อให้ผู้ปกครองและเด็กหลงเชื่อ โดยมีเจตนาแอบแฝงในการหาผลประโยชน์จากตัวเด็ก โดยอาศัยห้องชั้นสองของบ้านจำเลยแยกโจทก์ร่วมที่หนึ่งออกจากความดูแลของโจทก์ร่วมที่สอง อันเป็นกลวิธีที่ทำให้จำเลยอยู่กับโจทก์ร่วมที่หนึ่งตามลำพัง 2 ต่อ 2 และอาศัยความที่จำเลยเป็นผู้คัดนักแสดงกระทำต่อโจทก์ร่วมที่หนึ่งตามความต้องการของจำเลย โดยโจทก์ร่วมที่หนึ่งไม่อาจขัดขืนจำเลยได้ ถือได้ว่าจำเลยพาโจทก์ร่วมที่หนึ่งไป และพรากโจทก์ร่วมที่หนึ่งไปเสียจากโจทก์ร่วมที่สอง การกระทำของจำเลยเป็นความผิดฐานพาบุคคลอายุเกิน 15 ปี แต่ยังไม่เกิน 18 ปี ไปเพื่อการอนาจาร และฐานพรากผู้เยาว์อายุกว่า 15 ปี แต่ยังไม่เกิน 18 ปีไปเสียจากบิดามารดา ผู้ปกครอง หรือผู้ดูแล โดยผู้เยาว์นั้นไม่เต็มใจไปด้วยเพื่อการอนาจาร คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 670/2563 จำเลยข่มขืนใจโจทก์ร่วมให้นั่งไปในรถกับจำเลยโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตหรือร่างกายของโจทก์ร่วม โดยใช้กำลังประทุษร้ายและโดยมีอาวุธมีด จำเลยจึงมีความผิดฐานข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดไม่กระทำการใดหรือจำนนต่อสิ่งใดโดยใช้กำลังประทุษร้ายและโดยมีอาวุธตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 309 วรรค 2 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 502/2563 จำเลยกับผู้เสียหายอยู่กินกันโดยมิได้จดทะเบียนสมรสระหว่างอยู่กินด้วยกันร่วมกันลงทุนประกอบกิจการร้านอินเทอร์เน็ตที่บ้านผู้เสียหาย ทรัพย์สินที่ทำมาหาได้ระหว่างอยู่กินกันฉันสามีภรรยาย่อมเป็นกรรมสิทธิ์รวม โดยแต่ละฝ่ายมีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินคนละส่วนเท่าๆกัน เมื่อเลิกกันต้องแบ่งกรรมสิทธิ์คนละครึ่ง การที่จำเลยกับพวกขนทรัพย์สินที่เป็นกรรมสิทธิ์รวมขณะอยู่ในความครอบครองของผู้เสียหายไปเป็นของตนฝ่ายเดียวทั้งหมด จึงเป็นการเอาทรัพย์ที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยไปโดยทุจริต จำเลยมีความผิดฐานร่วมกันลักทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 335 อนุ 7 วรรคแรก ประกอบมาตรา 336 ทวิ ประกอบมาตรา 83 มีข้อสังเกตคือหากฝ่ายที่เอาทรัพย์ไปเป็นผู้ครอบครองทรัพย์เสียเอง เป็นความผิดฐานยักยอก ขอบคุณแหล่งที่มาจากกองผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลฎีกา